ติเนาะ ครับ อัสสลามุอะลัยกุมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dek Nara Exciter นะครับผมวันนี้เนี่ย รถเราเนี่ยไม่สบายนิดหน่อยเดี๋ยวมาฟังกันว่าอาการเป็นยังไงนะมาใกล้ๆเลย ก็เบื้องต้นอาการคร่าวๆประมาณนี้นะเดี๋ยว อาการมาจากสาเหตุอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตกันต่อไปหลังจากนี้เดี๋ยวก็เราพาไปหาหมอก่อน ครับผม โอเคนะครับเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเราพารถมาหาหมอใช่ไหมทีนี้ก็มา ตอนนี้ก็รถปกติแล้วนะเดี๋ยวมาฟังเสียงดู ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ ว่าเราอยู่ในระยะประกันก็สามารถเคลมได้ผมก็มาเคลมที่ประยูรพาณิชย์นาราเนาะของที่นี่ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมจะ เล่าอีกทีนึงว่าเหตุการณ์เกิดมาอะไรไงนี่ก็ประมาณนี้ก่อนโอเคครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่านะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงก่อนเกิดเสียงนั้นขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ผมเนาะ คือ แรกๆเนี่ย ผมขับรถอยู่ที่ความเร็วประมาณจังหวะแซงรถเนาะอยู่ที่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ120นี่แหละหลังจากแซงรถพ้นไปแล้วเนี่ย แล้วก็ผมก็ลดความเร็วเหลือประมาณ 90-80 เนาะหลังจากลดความเร็วเนี่ยเสียงมันก็เริ่มดังผมก็คิดว่าใช่รถผมเนี่ยไม่ปกติแล้วแต่ดีที่ว่า ถึงที่ฝึกงานพอดีซึ่งระยะห่างจากที่พักผมถึงที่ฝึกงานเนี่ยประมาณ5กิโลเนาะ ก็ได้ยินเสียง แล้วก็ ต่อมาก็รถผมเนี่ย โอดูโอเท่าไหร่แล้วเนาะ รถผมเนี่ยโอดูโออยู่ที่ประมาณก็คือระยะทางทั้งหมดที่ผมใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ที่ประมาณ 7,500 กว่าโล ก็มันเริ่มมีเสียง ไม่ใช่เริ่มมีเสียงก็คือมีปัญหาตอน 7,500 กว่าโล แล้วก็สาเหตุเนี่ยคือ ตอนที่ผมไม่รู้เนี่ยผมก็ได้ลองปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆเนาะที่อยู่ใน Facebook แล้วก็เขาบอกว่าสาเหตุหลักๆแล้วมันมีอยู่3อย่าง ก็อาจจะเป็น ไม่ตัวดันโซ่ราวลิ้นก็พวก สลัก ลดกำลังอัดแคมมันหักแล้วก็อันที่3ก็คือ ในระบบคลัตช์เป็นแหวนรองอะไรนี่แหละผมจะไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็จาก ที่พักที่ฝึกงานผมถึงบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ60กว่ากิโลรู้สึก แล้วก็ผมก็ถามพี่ว่าพอจะขับกลับบ้านได้ไหมเพราะว่า รถผมเนี่ยในสมุดประกันเนี่ยเขาไม่ผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้เขียนบันทึกไว้ไงว่า ผมเปลี่ยนตอน 4,000 โลเนี่ยผมเปลี่ยนที่ศูนย์ เขามีแค่สติ๊กเกอร์ติดที่ว่าต้องเปลี่ยนครั้งต่อไป แล้วก็ต่อมาก็ สรุปแล้วรถผมเนี่ยสาเหตุเนี่ยมันมาจากตัวดันโซ่ราวลิ้นเสีย ก็พอตัวดันโซ่ราวลิ้นเสียเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้น เสียงมันเป็นแบบนั้นแล้วเพื่อนๆอาจจะถามว่าถ้าเรา ใช้ไปโดยที่ตัวดันโซ่ราวลิ้นเสียเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายอะไรบ้าง ผมไม่ได้ถามช่างโดยตรงนะเพราะว่าวันที่ไปรับด้วยเนี่ยไม่ได้เจอช่างใหญ่ก็คือเขาไปรับกับอีกคนนึงก็ แต่ว่าผมได้ถามผู้ชำนาญอะไรงี้เขาบอกประมาณว่า คือ ถ้าตัวดันโซ่ราวลิ้นเสียเนี่ย เสี่ยงคือถ้าเราขี่ที่รอบสูงๆอะไรแบบเนี้ยโซ่ราวลิ้นเนี่ยอาจจะโดดข้ามฟันเมื่อโดดข้ามฟันเนี่ยจังหวะการเปิดปิดของวาล์วไอดีเสียเนี่ย อาจจะไม่ตรงก็คือง่ายๆ mark มันไม่ตรงพอ mark มันไม่ตรงเนี่ย การเปิดปิดของวาล์วมันก็ไม่ตรงนะพอไม่ตรงก็อาจจะทำให้ชนหัวลูกสูบทำให้ วาล์วคดอะไรแบบนี้ได้ก็อันตรายเหมือนกันครับผม แล้วก็ ต่อมาก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยของผมก็เพราะว่ารถอยู่ในระยะประกันเนาะที่ผมบอกตะกี้คือที่ว่าเขาไม่บันทึกเนี่ยคือ ถามช่างแล้วเขาบอกว่า แม้ว่าในสมุดประกันเนี่ยไม่บันทึกแต่ถ้าในระบบมีก็ถือว่ายังอยู่ในประกันซึ่งผมเนี่ยได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ตลอดยังไม่เคยขาด ก็ยังอยู่ในระยะประกัน ก็ส่วนในสมุดเนี่ยเขาบันทึกประมาณว่าให้เจ้าของรถเนี่ยรู้ว่าได้เข้าศูนย์นะที่ระยะนี้ระยะนี้ครั้งต่อไปต้องเข้าระยะนี้ระยะนี้ แล้วก็ถ้าจะถามเรื่องข้อควรระวังเนาะ ข้อควรระวังสำหรับตัวดันโซ่ราวลิ้นเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบแล้วก็ผมจะบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้คุยกับช่างอะไรงี้แล้วทำไมถึงหักเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ ตัวนั้นโซ่ล้อลิ้นผมไม่แน่ใจว่าข้อควรระวังของมันคืออะไรเพราะว่า มันเป็นแบบอัตโนมัติเนาะของที่มากับติดรถเนี่ยมันมีอัตโนมัติ ถ้าอยากแบบใช้ยาวๆไม่อยากให้แบบเสียบ่อยๆ ก็ลองใช้แบบแต่งดูแบบแต่งเนี่ยมันไม่ใช่ปรับอัตโนมัติมันต้อง ปรับตั้งเองแต่ว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญตั้งเหมือนกันตั้งตึงไปก็ไม่ดีหย่อนไปก็ไม่ดีแล้วก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่ มีปัญหาอะไรหรือว่าอยากสอบถามแล้วก็สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์ ผมแนะนำก็คือถ้าเป็นไปได้ก็รักษาประกันมอเตอร์ไซค์ไว้ก่อนเนาะก่อนจะพามอเตอร์ไซค์เข้าไปศูนย์เนี่ยก็พยายาม กลับมอเตอร์ไซค์ให้อยู่ในสภาพเดิมที่สุดแล้วก็อย่าขาดการเช็คระยะที่ศูนย์เท่านั้นก็สามารถรักษาประกันได้แล้ว ก็คร่าวๆก็มีสิ่งที่ผมจะแชร์ก็เพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของผมนะช่อง Dek Nara Exciter ครับผม แล้วก็ไว้รอบหน้าก็ผมจะมาแชร์เรื่องอะไรก็ไว้พบกันใหม่เนาะอย่าลืมนะ Dek Nara Exciter